ครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำที่ดินสวยๆนะครับผมขนาดเนื้อที่กำลังพอเหมาะนะครับ เจ็ดสิบ ตารางวาผม หน้ากว้าง สิบห้า เมตรนะครับ ลึก สิบแปด เมตร ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านไฟฟ้าน้ำประปาก็พร้อมเลยนะครับ สภาพแวดล้อมดีนะครับผมเงียบสงบบรรยากาศดีใกล้แหล่งชุมชนนะครับผมใกล้ศูนย์รถยนต์ทุกแบรนด์เลยนะครับ Toyota Honda MG Mazda นะครับผม นี่นะครับกว้าง สิบห้า เมตรนะครับผมที่ดินถมแล้วล้อมรั้วแล้วนะครับ เสมอถนนเลยนะครับ พร้อมปลูกสร้างได้เลย น้ำไฟก็พร้อมนะครับ ถ้าท่านใดต้องการพิกัดที่แน่นอนผมก็มีพิกัด จี พี เอส อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับผมสามารถคลิกเข้าไปดูทำเลที่แน่นอนก่อนได้นะครับ ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนก็สามารถคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ พิกัด จี พี เอส จะเด้งขึ้นมานะครับผมรวมถึงเบอร์โทรเจ้าของด้วยนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูที่ก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เพราะทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่นายหน้านะครับ นี่นะครับผม ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาลงใหม่ๆทุกวันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ